สวัสดีครับ What would I do if I just left? Drawing you in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin me down. What's going on with that beautiful man? On a real magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hits me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Loves your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Whoa, all of you, oh. Cards on the table, we both showing hearts, risking it all, though it's hard. 'Cause all of me, ขอมือหน่อยเร็ว loves all of you. Yeah, love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all Of you. Oh, 'cause I give you all. ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
หน้ากากระฆัง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ไหมครับ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
หล่อไหมอ่ะ หล่อมาก
เอา พูดอย่างนี้ให้ไปคนละ200 บาทต่อแถวเลยฮะ
หล่อด้วยเสียทำไมเสียทำไม พอด้วย ใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
โอ้ อะนะคะวันนี้ ถามคุณอานิดนึง
ครับ
หลังจากที่ ได้ถอดหน้ากาก
ผมนะ
ระฆังไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างแฟนคลับเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ไม่เคยเกิดขึ้นกับอามาก่อน
จริงใช่ไหม
คือมีแต่คนทักอย่างเดินไปตลาดเนี่ยแม่ค้าทักเลยบอก
เฮ้ย
น้องน้องซื้อปลาทูไหม
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะฮะคนละแบบกันนะฮะแต่คนทักขึ้นเยอะจริงๆครับงงเลยดีใจฮะ
สิ ค่ะ อบอุ่นไหม
อุ่นมากนะฮะ
เนาะเราก็ไม่คิดว่ากระแสจะดีขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเกินคาด
ครั้งแรกที่เขาติดต่อไปตัดสินใจนานไหม
โอ้โหไม่นานเลยครับคือ เอาเลยครับจัดการ
จัดการเลย
เอาเลือกเพลงเลยหน้ากากอะไรยังไงมาคุยกับโปรดิวเซอร์เลย
ทำไมเรามีความชอบของการเป็นนักร้องอยู่แล้วหรือเปล่า
คือตั้งแต่แรกเริ่มอาเข้าวงการเนี่ยอาประกวด
ค่ะ
KPN Award มาก่อน
อ๋อ
นะฮะตอนนั้นก็คือเริ่มจากการเป็นนักร้องนั่นแหละแล้วก็เริ่มผันตัวเป็นผู้ประกาศบ้างเป็นพิธีกรบ้างใช่
ค่ะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะยังไม่ทราบเห็นลุคเป็นพิธีกรอยู่
แต่จริงๆแล้วคือเริ่มต้นจากการร้องเพลง
โอ
เริ่มต้นจากการใช้เสียงเพราะฉะนั้นไม่ลังเลเลยฮะพอทีมงานติดต่อมาว่าให้มาประกวดร้องเพลงไหมคือแบบ
้ ค่ะ
สานฝันจากที่เคยนึกว่าจะจบที่
ใช่ไหม
KPN แล้วไงโอ้โหได้มาประกวดร้องเพลงต่อจากทาง
ค่ะ โอ้สุดยอดนะคะเราได้ข่าวด้วยนะคะเมื่อวันอาทิตย์นี้ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตมาด้วย
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงคะคุณอา
มีใครได้ไปคอนเสิร์ตบ้างอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย ผู้คนเหล่านี้นี่คือเก่งมากเลยนะเป็นหนึ่งใน3 นาทีอ่ะที่สามารถซื้อบัตรได้อ่ะ
ด้านนี้ไป นะคะ เฮ้ย
อะไรนะบัตรฟรีอ๋อ
อะไรหนูได้ไปปะลูก
เสียตังค์เสียตังค์
กดไม่ทันอุ้ยน่าสงสาร
กดไม่ทันเนาะ
แต่วันนี้เธอเนี่ย
ไม่เป็นไร
ยังไง ชิดมากเลยนะเนี่ย
VVIP เลยนะฮะนี่บัตร10,000นะเนี่ยราคาบัตร
โอ้ 10,000มาแต่กี่โมงของเราอะ
กี่โมงครับ
มากี่โมง
ตีห้า
5 โมงเย็น
ตีห้าอ๋อ5 โมงเย็น5 โมงเย็น
ตลกและ 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นเหรอ5 โมงเย็นใช่ไหมโอ้
กลับมาที่คอนเสิร์ตของเรา
อ่ะโอเค
ก็จริงๆสนุกมากแล้วบรรยากาศอบอุ่นมากนะฮะ
ค่ะ
พอจบจากคอนเสิร์ตลงมาเจอแฟนๆเนี่ยโอ้โหนำทีมโดยทั้งทุเรียนทั้งพี่จิงโจ้นี่คือแบบทำให้เรารู้สึกว่าเรา มีความเป็นศิลปินเกาหลีมากเลยนะฮะ มีการแบบว่าคล้องมือกันเดินแบบโอ้โหแบบจริงจังมากอบเรียกว่าอุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นมากไม่เคยเกิดขึ้นมาไม่เคยเจอมาก่อนบรรยากาศแบบนี้
บรรยากาศ ใช่ไหม นะคะมันก็เหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีเนาะทำให้เราได้แสดงความสามารถด้วยนะคะแล้วก็ได้เสียงตอบรับที่เยอะขนาดนี้นะคะก็ถือว่ามีความสุขเนาะ
ใช่ ครับ happy มาก
happy มากๆเลย
กลับไปยิ้มนอนยิ้มอยู่3 วันเนี่ย
<laughs> อ่ะนะคะวันนี้กลับไปนะคะน่าจะยิ้มได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะคุณอา
ถูกต้องตุนเอาไว้เก็บเอาไว้พลังงานดีๆ
เก็บเอาไว้ตุนเอาไว้ชาร์จเอาไว้นะคะ อยากทราบว่า
ครับ
สำหรับซีซั่นนี้นะคะ The Mask Season นี้นะคะซีซั่น 2เนี่ยนะคะเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ซีซั่น 2 ครับ จริงๆไม่อยากจะพูดว่าเชียร์ใครเป็นพิเศษเลยนะฮะแต่พูดแล้วกันนะ
กระซิบกระซิบกระซิบบอกหน่อย
เมื่อวานเลยเพราะว่าเพิ่งเปิดมาตอนเดียวถูกป่ะ
ค่ะ
มีใครชอบหน้ากากดอกไม้บ้าง ชอบเนาะ ร้องดีเนาะ คือร้องคำแรกพุ่งเสียงพุ่งออกมานี่แบบโอ้โหละลายเห็นแล้วชอบเลย
ใช่ไหม อันนี้แอบเชียร์อยู่แอบเชียร์อยู่แต่ว่าหน้ากากอื่นเสียงเขาก็โอเคเนาะ
แอบเชียร์ครับ โอ้คนอื่นก็เจ๋ง
ก็เจ๋งไม่แพ้กันเลยนะคะแต่ว่าหน้ากากดอกไม้เนี่ยนะคะจะได้เป็นแชมป์ของซีซั่นนี้หรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันอีก
อ่ะต้องลุ้นกันต่อไป
ถามคุณอาร์มอีกกัน สำหรับเวทีนี้ให้อะไรบ้าง
โอ้โหกลับมาเป็นเรื่องราวที่ ซึ้งๆแล้วกันนะฮะคือมันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เหมือนที่หลายๆคนได้บอกครับว่ามันเป็นการปิดเพื่อเปิด
ซึ้งๆแล้วกัน ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยคิดเลยว่าการใส่หน้ากากมันจะทำให้เปิดความเป็นตัวตนเปิด ทั้งความสามารถของเราแล้วก็เปิดทั้งมุมมองของผู้ชมได้เยอะขนาดนี้
ค่ะ
เวลาเราใส่หน้ากากร้องเพลงมันไม่เหมือนกับตอนที่ผมใส่สูทอย่างนี้ร้องเพลง
ค่ะค่ะ
มันมีความหนักนะฮะ <laughs> นอกจากน้ำหนักที่เยอะแล้วมันมีความรู้สึกว่าเราสามารถทำอะไรความสามารถของเราเนี่ยต้องทำอะไรที่มันมากกว่าปกติให้มันทะลุหน้ากากออกมา
โห
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกว่าต้องเล่นใหญ่รู้สึกว่าต้อง เต็มที่
เฮ้ยแต่ว่าอยากจะบอกแบบเป็นอีกหนึ่งเสียงแทนทุกคนที่อยู่ในที่นี้เลยนะคะว่า คุณอาร์มเนี่ยสุดยอดมากขอเสียงให้หน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปิดเพื่อเปิดออกมาแล้วทำได้ดีมากๆนะคะทำได้ดีมากจริงค่ะนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผลงานนะคะอีกเพลงหนึ่งค่ะนะคะที่คุณอาร์มนะคะหน้ากากระฆังของเราจะมาให้สำหรับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณอาร์มด้วยเชิญเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพลงนี้ผมร้องไว้ในรอบแรกนะครับ ร้องได้ไหมอ่ะ ถ้าร้องได้ร้องตามด้วยนะ เจ้าไม้ขีดไฟ ก้านนกนิรา แอบรักดอกทานตะวัน แรกแย้มยามบานอวดแสงตะวัน ช่างงดงามเกินจะเอ่ย ดอกเหลืองอำพัน ไม่หันมามองแม้เลี้ยวมายังไม่เคย ไม่คิดจะไว้ เลยได้แต่ฝัน ข้างเดียว ดอกไม้จะบานและหันไปตามแต่แสงจากดวงอาทิตย์ รักเหมือนกันนะ ตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ให้มี สุดยอด จุดตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ดอกทานตะวัน หันมอง สักครั้ง จับมือเดี๋ยวจับมือ ท่อนนี้ใช้พลังใช่ป่ะ ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ขอมือหน่อยให้มีลำแสงสีทอง ตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ดอกทานตะวัน หันมอง สักครั้ง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ ย โอ้ย
ขอบคุณนะครับผมมีรูปด้วย
โอ้ ยนี่น้องอาบด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วยด้านด้วย
เอาด้านนี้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 ด้วย
อ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ว โอ้ย ละลายละลาย มีอะไรกันด้วยเนี่ย
มีรูปในสอนตอนตีระนาดด้วยนะฮะ
เฮ้ย
นี่
ก็คือจริงๆแล้วคุณอาร์มก็คือ สอน
คือเคยเล่นเป็นในโหมโรง The Musical ครับเล่นระนาดเอกนะนี่ซึ่ง
อ๋อ โอ้โห
ก็เป็นหนึ่งในที่มาของหน้ากากระฆังเพราะว่ามันมีความเป็นแบบไทยๆ
อ๋อชอบดนตรีไทย
ใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะคะ
เป็นระนาดเอกเป็นดนตรีชิ้นแรกที่เล่นในชีวิตเลย
อายุ
ตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้
ตอนนั้น ตอนนั้นเท่าไหร่
ตอนนั้นเริ่มตั้งแต่โอ้ยประมาณสักป .4 อะครับ
เฮ้ย
ใช่
โห
เริ่มเล่นตั้งแต่เด็กเด็กเลย
คือเรื่องดนตรีไทยเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าห่างไกลกับน้องๆเยาวชนณปัจจุบันนี้มาก
ใช่แต่จริงๆแล้วมีเสน่ห์มากเลยนะ
นะคะ นั่นน่ะสิ
ถ้าเราช่วยกันสืบสานนะครับพอยิ่งเล่นแล้วยิ่งรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์อยากให้ลองดูนะถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองเล่นดนตรีไทย
โอ้น่ารักมากเลยฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครโดยเฉพาะผู้ปกครองอยากสนับสนุนนะคะดูพี่อาร์มเป็นแบบอย่างสิคะนอกเหนือจากจะเล่นดนตรีก็เก่งร้องเพลงก็เพราะและหน้าตาทำไมคะ
จริง เอาให้คนละ300เพิ่มอีก100
รอด้วย อ่ะตอนนี้นะคะมีคนอยากจะมาเซลฟี่ค่ะกับน้องอาร์มโอเคไหม